สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง subject verb agreement กันนะคะ อันนี้ก็คือรวบรวมมาให้ 5 หมวดหมู่ที่โดนหลอกกันบ่อยเนาะหมวดหมู่แรกคือ present simple นะคะ present simple เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า verb ช่องแรกของแต่ละกริยาคืออะไร อย่างเนี้ย verb ช่องแรกของ verb to be ก็จะมี is am are ของ verb to do ก็จะมี does กับ do แล้วก็ของ verb to have ก็จะมี has กับ have ทีนี้แบ่งฝั่งเลย he she it ใช้ is does กับ has you we they ใช้เป็น are do กับ have I เป็นตัวเดียวที่ใช้ am นะ แล้วก็ I อ่ะในกรณีที่มันเป็น present simple I จะกระโดดไปกับ you we they ก็คือ I do กับ I have นะคะ ส่วนนี้เราก็ต้องเข้าใจว่า subject เอกพจน์เนี่ย จะบวก verb ที่เติม s ไม่ก็ es เช่น she swims นะ he swims it swims it ก็อาจจะเป็นน้องหมาอย่างเงี้ย น้องหมาว่ายน้ำ the dog swims อย่างนี้เป็นต้น ส่วน subject พหุพจน์คือบวก verb ไปเลย เช่น you swim we swim they swim อันนี้ใส่ I แม้ว่า I จะเป็น subject เอกพจน์ แต่ว่าในทีม present simple เขาจะย้ายฝั่งไปอยู่กับ subject พหุพจน์นะ อันนี้ก็เลยเป็น I swim ต่อมา มาดู past simple past simple I จะย้ายมาอยู่ฝั่งเดิมของเขา คือ was he she it แล้วก็ I ใช้เป็น was you we they ใช้ were ส่วน did กับ had เนี่ย เรามี choice เดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าเจอ he she it I you we they ใช้ did กับ had ได้เลย ส่วนอันนี้ subject เอกพจน์ หรือว่า subject พหุพจน์เนี่ย ก็คือบวก verb ช่อง 2 ได้เลย เช่น I swam นะ หรือว่า he swam she swam it swam you swam we swam they swam เป็นต้น ต่อมา collective nouns collective nouns เนี่ย มองเผินๆ เหมือนจะเป็นพหุพจน์ แต่จริงๆ เนี่ยไม่พหุพจน์นะ เช่นคำว่า group กับ team my group is the best กลุ่มของฉันมีกี่คน ลองมองเป็นกลุ่มของฉันมี 4 คนละกัน เราจะไม่ได้มองเป็นนาย A นาย B นาย C นาย D แต่เราจะมองเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอเป็นกลุ่มเดียวกัน เราก็เลยจะมองเป็น subject เอกพจน์ พอ subject เอกพจน์เราก็ต้องใช้ verb is อันนี้เหมือนกัน the team is doing quite well เรามองทีมเป็นกลุ่มเดียวกัน ทีมเดียวกัน ก็เลยใช้เป็น is เพราะเรามองเป็นก้อนเดียวกัน แต่ในกรณีที่พูดถึงตัวบุคคลในกลุ่มเป็นพหูพจน์ได้ เช่น Most members of my group are smart. สมาชิกส่วนใหญ่ของกลุ่มฉันฉลาด อันนี้เราจะมองเจาะเป็นนาย A ฉลาด นาย C ฉลาด นาย D ฉลาด อย่างนี้ อาจจะมีนาย B ที่อาจจะไม่ได้ฉลาด อย่างนี้ ก็เพราะว่าในตัวอย่างประโยคบอกว่าสมาชิกส่วนใหญ่ใช่ไหมก็คือ 3 ใน 4 เนาะ ต่อมา The team members have been practicing very hard. สมาชิกในทีมได้ซ้อมอย่างหนักมาก อันนี้ก็คือเหมารวมหมดเลย สมมุติเป็นทีมฟุตบอลอย่างเงี้ย ก็คือทุกคนในทีมเนี่ยซ้อมอย่างหนักมาก ก็คือสมาชิกในทีมได้ซ้อมอย่างหนักมากๆ นั่นเอง ต่อมานะคะคือ nouns that end in s อย่าโดนหลอก นามที่ลงท้ายด้วย s เนี่ยไม่ใช่พหูพจน์เสมอไป เช่น Mathematics is a difficult subject for me. คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยากสำหรับฉันเนาะ คณิตศาสตร์เนี่ยแม้ว่ามันจะมี s เนี่ย แต่ไม่ได้เป็นพหูพจน์ News ข่าว มี s แต่ไม่ได้เป็นพหูพจน์ That news is absurd. ข่าวนั้นน่าขันไร้สาระ อย่างนี้นะ อันนี้ก็ใช้เป็น is เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพหูพจน์นั่นเอง อันนี้ก็ให้ระวังว่าเออบางนามเนี่ยมันมี s แต่มันไม่ได้เป็นพหูพจน์เนาะ ส่วนอันนี้ indefinite pronouns นะ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นเอกพจน์ กลุ่มที่เป็นพหูพจน์ เรามาดูเอกพจน์ก่อน Either you or your sister is telling me the truth. ก็คือไม่เธอก็พี่สาวหรือน้องสาวของเธอเนี่ยต้องบอกความจริง คือไม่คนนี้ก็คนนี้ คนใดคนหนึ่ง ก็เลยมองเป็นเอกพจน์เนาะ ทีนี้พหูพจน์เนี่ย Both you and your sister have to tell me the truth. คือต้องบอกทั้งคู่เลย ทั้งเธอและทั้งพี่สาวหรือน้องสาวของเธอ ต้องบอกฉันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นทั้งคู่มันก็เลยเป็นพหูพจน์นั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นเอกพจน์ เพราะไม่คนนี้ก็คนนี้อ่ะลูกศรชี้ไปคนใดคนหนึ่งใช่ไหมอ่ะอาจจะเป็นคนแรก คนที่สองไม่ต้องก็เป็นเอกพจน์ หรือว่าจะเป็นคนที่สองไม่ใช่คนแรกก็เป็นเอกพจน์อยู่ดีเนาะ ต่อมาได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์อยู่ที่ว่าเขาไปขยายอะไร เช่น All of the cake is eaten. อันนี้เรามองเค้กเป็นก้อนเค้กทั้งหมด มันก็เลยเป็นเอกพจน์ เพราะเรามองเป็นก้อนนี้ทั้งหมดเลย ถูกกินไปแล้ว ส่วนอันที่สอง All of the cupcakes are eaten. อันนี้เรามองคัพเค้กเป็น 1 2 3 คัพเค้กทั้งหมดเป็นพหูพจน์ เพราะมีทั้งหมด 3 ถ้วยนั่นเอง ส่วนอันนี้ subjects joined by or or nor ให้ยึดประธานหลังหรือประธานที่ใกล้กับกริยาที่สุด อย่างอันเนี้ยใกล้กับกริยาที่สุดคือ the blue book หรือว่าหนังสือสีฟ้า มันเป็นเอกพจน์เราเลยใช้ is นะ Is the blue book or the red book in the drawer? ส่วนอันนี้ neither I nor my friends are going to the party อันนี้ให้ยึด my friends ซึ่งเป็นพหูพจน์เนาะ ทีนี้กริยาก็เลยเป็น are เพราะว่า friends เป็นพหูพจน์นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ